สวัสดีครับผม สวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม หิมาตามพ่อวิชัยกันต่องวดพี่น้อง
ว่าเมื่อกี้ 9 กับ 1
เขาได้ 1 กับ 9 ให้เลข
มาทั้งบนทั้งล่างนะตัวนี้
มันจะคนละล่าง เขาจับบ่เป็นนะ จับคนละอย่างแม่
จับคนละอย่าง วันนี้
มันบ่ได้คำนวณ
วันนี้มันมาจังไดนี่
เขาเฮ็ดแล้วน่ะ
เอาเฮ็ดแล้วมันมาจังไดล่ะ เดี๋ยว
ไม่ให้กระทั่งเขาแล้วให้เรา
เอาธันวาคมพี่น้อง FC 66 กันนะครับ
เอาพอก็แปดที่น้ำมันติดอยู่แล้ว ถ้าเป็นขวดเนี่ย เอามาเอาตู้สองขวด
ครับผม เพราะว่าพอไปใช้ยากน้ำเกี่ยวเข่า เกี่ยวเข่า
มันแน่อยู่เลย มันจับบ่ถึงนะจับเนาะ
ครับ
น้ำมันติดคอก็แปดให้กินน้ำ
ครับ บ่เป็นหยัง
เขาจับ 0 กับ 1 มันก็ แต่ว่าจับ
ฟ้าน้ำพอ เพราะว่าพ่อรถค่าตรงหน้าอยู่
อยู่กินน้ำเข้าของได้ข้างหลัง
เอา
รถมันยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเป็นจังซี่
เลข 8 มันมาจากไหนนี่
เอา
มันมาจากไหน
เอามาเฮ็ดบอก
นี่ เอาเฮ็ดให้เบิ่งด้วยนี่
บ่เฮ็ดได้นี่ เฮ็ดได้มื้ออื่น
บ่เฮ็ดใส่รถ ตัวลงมารถนี่
เขาเฮ็ดแล้วเขาจังมาลงนี่
บัว เอาสิละ เดี๋ยวเอาเปลี่ยนใบนี่เลย เปลี่ยนใบใหม่
เขาเฮ็ดมาตะกี้ เขาจับ
เอาเลขงวดที่แล้วกับงวดนี้นะ
เขาเฮ็ดแล้ว
งวดนี้ งวดที่แล้วกับงวดนี้เฮ็ด มันจะไปทิศทางไหน เอาใส่นี่เลย
ทางไหน
ครับ
ตัวนั้นมันเป็น 51 เนาะ ขึ้นหา
51 งวดที่แล้ว 51 ครับผม
51 เป็นบนนี่เนาะ
51 เป็นบน 63 เป็นล่าง
51 หนึ่ง
ครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ ตัวนี้
ครับ
ไปตัวนี้เป็น 3 4 5 6 7 8 9 0 1
ครับผม
มันเห็นเท่า
วันนี้ วันนี้มา 9 กับมา 1 กับมา
นี่เขาจับตัวนี้
ครับ
เขาจับตัวนี้ มันมาออกตัวนี้กับตัวนี้ เห็นบ่เนี่ย มันตัวเทิงบน
อ๋อ
เลขล่างมันเป็นเทิงบนเทิงล่าง มันเป็น 9 เลขหลักร้อยบ่
ครับ
เขามาจับตัวนี้บัด เขาว่ามัน 94 กับ 96
ครับ
กับ 18 เลย มันตรงกันกับ
เลขเด่นมาทั้ง 9 ทั้ง 1
18 เข้าใจบ่
อ๋อ มันตรงกัน ตรงกันครับตัวนี้
เออ บาดมันเป็นตัวนี้ มันก็มาเอาตัวนี้ครับ บาดนี้ตัวเขาจับมันบ่มานี่บาดนี้ เข้าใจบ่
ไอ้ 9 กับ 1 เลขวิ่งนะ
มันเป็น 3 มันเป็นทั้งบน
ตัวเด่นมาทั้ง 9 มาทั้ง 1 ตัวนี้พ่อ
3
เอาวันนี้ เมื่อนี้
ก็เนี่ยเลขล่างมันเป็น 41 บ่
41 14
14
14 เลขล่าง 14
อันนี้เป็นล่างเนาะ
นี่มันล่าง
ล่าง
เอานี่ตัวอย่างงวดที่ผ่านมา
ตัวนี้นะครับ ล่างบัดนี้
พี่น้องเบิ่งงวดวันที่ 1 ธันวาเด้อ
เป็น 4 เนาะ
ครับ
งวดวันที่ 1 ธันวา
สูตรให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง
ตั้งสูตรจับเอา
ครับผม แต่ว่าเขาไม่ใช่จับก็แล้วล่ะแต่ว่าเขาเนี่ยมั่นใจขึ้นนะครับ
หก เบิ่งเลขเด่นล่าง
เดี๋ยวพี่น้อง FC อย่าจับทิศทางนำ
ตัวนี้4 5 6 7 8 9 0
0
ครับ
1 2งวด
เออสิมาสองสวัสดิ์หมดนี่
อันนี้ลาตัวนั้น
นี้เด่นสองที่ลางลางเด่นสอง
25 29ที่
เขาไปจับหลายตัวเลย
บ่จับได้ตัว
มันจะขึ้น25คือ29คือ27คือ28
งวดที่แล้ว
นั่นมันเป็นสัน
งวดที่แล้ว มา 14
มันจะเป็นเลขบน25สินะ
บัดงวดนี้จะเป็น25
บ้านนี้ เรียกกันตัวนู้นมันจะเป็น01สิดิเอามันเป็นนี่เก่าแต่มันรู้เป็นดิ
จะบ่เป็น
เขาเห็นตัวบนประกอบไปกัน
ครับผม
ตัวบน
เอานี่ขาบนทุกบัดขาบนออก
ตัวบนนี่มันเป็นศูนย์
ออก0 9
ศูนย์
0ครับผม
เด่นแปด
งวดนี้1กับ2เอ้ย8กับ2เพื่อนเราบอกตัวอีกแล้ว
นี่คือว่าจับมานี่บน
8กับ2
นี่ว่าจับ85ตัวนี้บ่
ครับ
เขาจับ85กับ84ตัวนี้ แต่เขาหมดหลายตัวนะแค่ว่า ถ้ามันออก81กับ83เขาก็เสียเงินอีกบัด
85 84ให้84
นี่เดี๋ยวเขาจับนี่เดี๋ยวนี่เขาจับ
โอ้85 84มากพี่
84เอามันขึ้น81เขาก็เสียเงินอีกบัด
เอาแผ่นหนึ่งไว้กำกันก็พอ
ไปนั่งกันไว้พร้อม
พอสั้นกันแค่ว่าเอาหนังสือต้นมันตัวเขาหนังสือตัวประกอบ หนังสือเรื่องด้วยที่
หนังสือตัวประกอบ
เอาแจ้งหนังสือเล่มนี้มันถือว่า นั่น
เป็นไง
เอามานี่
บ้านนี้ตัวนี้บ้านเขาจับมันสิหรือบ้านนี้บ่
ครับจับไหน
นี่ตัว29นี่เขาจับนี่บ่
ครับ 29
ตัว 2หาจับขึ้น
29 25โอ้สองหางตัวนี้
เขาจับ บ้านนี้เลขคือนี่
ถ้า ครับผม
ตัวมันไดีกินเนาะคือตัว0110ดิ
ใส่ไข่มุกอยู่แล้ว
ตัวมันไดีกินเขาได้
มันชนกัน
เออมันชนกัน แล้วมันดีตัวนี้
คันมันกินสอง 1001
เออกินสองนี่ละ
คันมันมาลักษณะไอ้14งวดที่แล้วเนาะ
นี่เขาว่าเขาจับ30บ่
ครับ
ตัวก็ซื้อมาตัวไปเบิ่ง เขาไม่ได้กลับความที่03มากลับที่เขาจับ30ตัวเดียว
30
แต่ว่าตัว 90มาจับ
เมื่อออก 90วันนี่ก็จับ
เขามาจับตัวนี้บ้าน
เขารู้ว่า
เขามาจับตัว18
คนนี้มา
แต่ว่าตัวนี้มันกองกับตัว18บ่นี่
ครับ
มันเลยขึ้นมาหันบ้านนี่
อืม
ด้วยนะ
จับลงมันแรงขึ้นจี
นั่นล่ะ อันเด็กเล่าละ นี่แหละ จับไว้นี่รถ
ครับพี่น้อง FC ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวจะเขียนให้ไหม
ที่ว่างไม่
นะครับ พ่อวิชัยอดใจบ่อยู่คือกันนะพี่น้อง หลังจากเลขวิ่งเขานะครับ เลขวิ่งเขากันเตรียม
ไม่ได้ฟังเลขของเบอร์
นะครับ
เพราะว่าถามมาแก้มเนาะ
บน พ่อให้วิ่งบน
เออ
วิ่งบน
ได้มากกัน ตัวล่างมันจะเป็นบนเป็นล่างพร้อมนี่ เห็นบ่มันเป็นอยู่ ตัวอย่างมันเห็นบ่ เลขล่างอะมันมาเป็นบนทั้งล่างเบิด นี่ตัวสามเห็นบ่นี่
งวดนี้บนพ่อให้วิ่ง 8 ว่ะ
นี่ละ นี่ตัวว่าตัวนี้ มันตัวล่างมันสิเคยเป็น มันสิเคยเป็น
ขึ้นบน
ล่างเบิด
ครับ บัดนี้พ่อจะให้วิ่งบนสอง
ตัวนี้เป็นล่างนี่
ครับ
มันสิเป็นทั้งบนทั้งล่าง สมมุติว่ามันสิขึ้น 25 29 เลขบนมันสิออก สมมุติว่ามันสิออก 401 410 สี่ก็ได้
ครับผม
มันออกไปทางนี้ดี
เอาบัดนี้เอาเป็นบนล่างไว้รวด บนล่าง
จับอย่างละสองตัว จับหลายดอก
บนล่างวิ่ง 8 กับ 2 บ่ 8 กับ 2 พี่น้อง FC
แต่ว่าบอกกัน เขาก็บอกว่า
8 กับ 2
18 ไหนเห็นเอาบนล่าง
เอาพ่อวิชัย วิ่งบนล่าง 8 กับ 2 เลยพี่น้อง ทางจะขึ้นบนลงล่างนะครับ กันไว้พี่น้อง จับคู่ใช่ล่ะโอ้นี่ <laughs> ขอตัวยอยพี่น้อง FC นี่พ่อกันมาเรียบร้อยแล้ว สี่คู่สี่หางนะครับ ถ้ามา 8
อย่างละสองตัว
85 84 2
เขียนไปอีกนะ
2 ไง 29 อ่ะ
25 เอาสอง เออ 29 กับ 25
เออ 29 กับ 25 นะครับ 29 25 นะครับพี่น้อง พ่อวิชัย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ อาจจะบ่ชัดเจนแหน่ มืดแหน่ เพราะว่ามันกลางคืน พ่อวิชัยเพิ่นบ่ค่อยว่าง เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็มีรถเกี่ยวอยู่สี่คันเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องก็เบิ่ง มีหลักฐาน มีสูตร มีหยังให้เบิ่งพร้อมเรียบร้อย ถ้าบ่มักพ่อจับคู่ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม เอาขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ พ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคๆ หมานๆ รวยๆ เฮงๆ สู่ผู้สู่คน งวดวันที่ 1 ธันวา 2566 หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม